สองขั้วสองทาง วิทยาศาสตร์ versus เซียนพระ ในสนามพระสมเด็จวัดระฆัง หรือชื่อรอง ใครคือผู้ตัดสินพระแท้ในยุคข้อมูลเป็นใหญ่ โครงสร้างเนื้อหาบทความพร้อมแนวสังเคราะห์ หนึ่ง บทนำ โลกพระเครื่องในยุคที่ความเชื่อต้องเผชิญกับข้อมูล ปูบริบทว่าในอดีตการพิจารณาพระสมเด็จยึดตามเซียนและตำหนิเป็นหลัก เมื่อเทคโนโลยีเข้ามา เช่น การถ่ายภาพกำลังขยายสูง การวิเคราะห์ธาตุ อี ดี เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ Carbon Dating วิทยาศาสตร์เริ่มท้าทายสายตาเซียน สอง ตารางเปรียบเทียบวิทยาศาสตร์ versus เซียนพระ ประเด็นความแม่นยำในการวัดอายุ วิทยาศาสตร์วัดอายุโดยคาร์บอน radioactive ตลอด เซียนและตำหนิใช้สีผิว ร่องรอย เสี่ยงผิด ประเด็นความสามารถพิสูจน์มวลสาร วิทยาศาสตร์ตรวจองค์ประกอบระดับอะตอม เซียนและตำหนิเดาด้วยสายตาเนื้อสัมผัส ประเด็นความเข้าใจพิมพ์และศิลปะ วิทยาศาสตร์ไม่แยกพิมพ์ย่อย เซียนและตำหนิ เซียนบางคนดูละเอียดระดับมิล ประเด็นความน่าเชื่อถือทางวิชาการ วิทยาศาสตร์อ้างอิงซ้ำได้ เซียนและตำหนิขึ้นกับความเชื่อคนบอก ประเด็นความรวดเร็วภาคสนาม วิทยาศาสตร์ช้าต้องส่งแลบ เซียนและตำหนิตรวจได้ทันที ประเด็นความเป็นกลาง วิทยาศาสตร์ถ้าข้อมูลไม่ถูกบิดเบือน เซียนและตำหนิเสี่ยงอคติหรือวงใน สายวิทยาศาสตร์ ข้อดี ตรวจซ้ำได้ ใช้อ้างอิงได้ในบทความวิชาการ ข้ามข้อจำกัดทางอารมณ์ ข้อเสีย ไม่ครอบคลุมด้านศิลปะ เช่น พิมพ์เฉพาะช่าง วิเคราะห์พิมพ์หลุดไม่ได้ สายเซียนและตำหนิ ข้อดี ตีความละเอียดในความเป็นพระ แยกพิมพ์ได้ลึกถึงระดับเฉดศิลป์ ข้อเสีย มีช่องให้แทรกความเชื่อ วงการปิด และเสี่ยงต่อการแอบอ้างชื่อ สี่ ทางออก บูรณาการสองโลกเพื่อความแม่นยำและเป็นธรรม เสนอแนวทางผสมผสาน เช่น ใช้สายตาเซียนวิเคราะห์พิมพ์ ใช้วิทยาศาสตร์ยืนยันมวลสารและอายุ สร้างฐานข้อมูลกลาง Database ที่ให้ข้อมูลทั้งสองฝั่ง โปร่งใสและเข้าถึงได้ ห้า สรุป ใครคือคนตัดสินพระแท้ พระแท้อาจไม่ใช่แค่พิมพ์ถูกหรือผิวสวย แต่คือองค์ที่มีที่มา มีศิลป์และผ่านการตรวจสอบทั้งเชิงรูปธรรมและนามธรรม บทความนี้หวังให้วงการพระเปิดรับวิธีคิดใหม่ และไม่ยึดติดกับเพียงแค่ความเคยชิน
สาธุ